ปล่อยมันบุกมาก่อน
มา
มาแล้วฮารินตัวแรกของมึงไอสัตว์อมตะอีกไอ้เหี้ย มาโนดคนดีล่วงไปดิ
โอ้ยเฮียโดนสวนล่วง
แตก
ไอเซนไอเซน
ไหนมันอยู่ไหน
ใจว่ะดีใจหน่อยดิ
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
แป๊บนึง
เฮียนี่อะไร
ไม่ได้วะโอ้โหแตก
มโนคนดีมโนคนดีแตก
มึงก็แตก
แตกคารินก็แตกยิ้มน้อยโอ้โห22
แมวเหรอไอแมวเหรอแมวมึง
เฮียพี่ต้น
ยิงไปดิ
โอ้พี่ต้นทุกคน
อะไรวะ
อเลส
จับยิ้มน้อยแล้วก็หนีกันหมดเลยอะ
เฮ้ยเหี้ยใครไก่กูเนี่ย
ไปอเลสอเลส
ยิ้มน้อยยิ้มน้อยยิ้มน้อยเอามันหน่อย
ไอ้แมวขอ
แมวแมว
แมวขอแมว
ล็อกแล้วเออล็อกเลยล็อกแล้วล่วงไป
ไหนวะ ไหนวะ
แตกแล้วพี่แตกแล้ว
แมวตายแล้วแมวแตกแล้ว
ยิ้มน้อย
เฮียตีไม่ทัน
ตีมันไม่ได้วะ
36,000ล่วงไปดิ
แมวตาย2ตัวอยากตีมึง
แตกหมดข้างบนข้างบนแมวแมวไอ้สัตว์
เห็นแล้วพี่จับแล้วจับแล้วจับแมวแล้วแตกแล้ว
เฮ้ย UDT ตีอะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เมใจพี่วงแดง
เอาอยู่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 
แตกแตก
ตีแม่งไม่โดนเลยสัตว์
โอ้โหไม่ได้กดแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ยหมุนโคตรมันอ่ะ
ก่อนสวรรค์
เอ้าและไอ้
ยิ้มน้อย
ต้นวิ่งไก่มาแล้วต้นไม่ตีไก่นะ
ไม่พี่มันบังคับสองจออยู่เมื่อกี้
โอ้โหโดนไอ้แมวยิงว่ะจากยิ้มน้อยแตกแล้วโดนแมวยิงไอ้สัตว์
แป๊บนึงพี่
บ้านตีกันได้ปะ
หมอยืนบันไดป่ะครับ
ยืนอยู่
หมอบันไดเหรอเดี๋ยวเอาหมอลงให้
เป็นที่อะไรผม42ตลอดเลยวะ
มันอัพเด็กมาเยอะว่ะ
3-4 รอบแล้วเนี่ยตัด
ไปดิไปดิไปบ้านผมเอาแต่หายเมื่อกี้
คะแนนนำ
ไม่ไหวบอกนะครับไม่ไหวบอกนะครับ
68,000ไอ้สัตว์ส่วนยิ้มน้อยเมื่อกี้
ไอ้ต้นไม่ตีฮันตัวเองอะ
ไม่ต้องให้มันตีด้วยก่อน
โอ้โดนพินสะท้อนไอ้สัตว์
สะท้อนสะท้อนสะท้อน
เหี้ย
ผมจะแฮปแล้วเมื่อกี้ เมใจมาแล้วครับ แตกแล้ว ประมาณ แตก
ยิ้มน้อยยิ้มน้อยยิ้มน้อย
ยิ้มน้อยแตกแล้วพี่แมวตายไอ้แมวไอ้แมวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เมใจ
เมใจครับเมใจเมใจ
เอาดิเอาดิพิษแล้ว
อุ้ยแม่งยิงผมมา25,000
แตกแตกไอเซนไอเซนไอเซน แตก
โอ้ยดูไอเซนลดเลือดดิเหี้ย
แตกไอ้บังแตก
เอาเบคอน
แมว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  แมว แมวสวยสวย
ไอแมว
เมใจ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 เอาเมใจก่อนตัวอื่นฆ่าเรายากอุ้ยแตก
โอ้ยโดน
ถอนสวรรค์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 
ไอ้สัตว์ แตก
โอ้โห
แตก 30,000
ทางหัวยิ้มน้อย30,000 ว่ะพี่
แมว แมวแตกแล้ว โอ้ย
ผมก็แตก
นินเดวิลแตก
ฆ่าไม่ทันเขาเลยว่ะ
เมใจมาแล้วครับเมใจมาแล้วครับ แตกยิ้มน้อย แตกเออ
โอ้ยแมวสองตัวแตกหมด
แตกหมด
มาดิสัตว์ไหนอะไอ้เหี้ยไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน
นินผมตบให้แล้วพี่
แมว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 
ไหนวะพี่ไอเดนก่อน
แตกไปแล้ว
น้อยเข้าน้อยเข้านะ
ยิ้มเอายิ้มน้อยกันเอายิ้มน้อยก่อนกูพิษให้แล้วยิ้มน้อยเอาก่อนเอาก่อน
ยิ้มน้อยมันเป็นเหี้ยอะไรกับผมวะไอสัตว์เอ้ยหมั่นไส้ว่ะ สู้มันไม่ได้อะ
แตกไปแล้วฆ่าให้แล้ว
แปะไอแปะไอเหี้ยแปะ
เหี้ยโดนสะท้อนสะท้อนทีม
จอมมารครับจอมมารแตก
ใจบอกเกิดบ้านสอง
ยิ้มน้อย
โอ้โหยิ้มน้อยแม่งหลบสวนผม
แตกแล้วมันแตกแล้วมันแตกแล้วยิ้มน้อยแตกแล้ว มีใจแตกครับ
เลเวลแตก
แตกหมดแล้ว อย่างนี้เธอก็แพ้เอาเฮียสะท้อนพิน
แปะดูดมา
ไปหลุดมา
แม่ขาย แม่ขายม้าไม่ใช่เหรอพี่
น้อยยิ้ม
เอาสรุปมันขายเหรอวะ
แม่ดูดม้ามาไงวะ
ไม่ขายแล้วตอนนี้
ยิ้มน้อยกับเมใจอ่ะ
ช็อต
อ๋อ
ยิ้มน้อยแตกเมใจ
ไหนแม่ใจอยู่ไหน
ไม่ใจแตกแล้วครับไม่ใจแตกแล้ว แมวสองตัว
สองสวรรค์ไอสัตว์แม่ยูจินเอาแม่ก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไงผมแตกไอสัตว์แม่จินแตกไอ้เหี้ย
12ว่ะ จับแล้วจับแล้ว แตกแล้วสองสวรรค์แตก
ไอแมวไอแมว
แมวไอ้แมวไอ้แมว
โหไม่ได้ฆ่าเลยวะ
โอ้ย 20,000
ปั๊มไก่วะนี่
เออเดี๋ยวไปปั๊มไก่แป๊บนึงแม่งไม่ได้ฆ่าเลยกูโคตรเหี้ยไอ้สัตว์
ใจ แตก ไอเซนไอเซน
รอ
ไอเซนแตกโอ้ยไอเซน 20K ไม่แตกไหวสัตว์
กดเซตมันบวก12 เลยนะเว้ยไอเซนอะ
เหี้ยใคร วะ
เฮ้ยมาแล้วใจกับยิ้มมาแล้ว
หมออยู่ไหนกันนะพี่
<laughs> พี่ไม่ให้ผมตีก่อนว่าเดี๋ยวมันหลุดนะเว้ย
พี่หมอบันไดหน่อยพี่
อ๋อ
ไม่ใช่พี่ตีเลยแต่ว่าผมไม่ได้บังคับนานแล้วไง
<laughs>
โดนใครวะไอสัตว์สอนสวรรค์สอนสวรรค์แม่งแอบยิงผมแตกว่ะ
หมอเกิด
หมอหน่อย
เกิดแล้วเกิดแล้ว
หมอเดี๋ยวเอาหมอเกิดไอ้นี่นะ
เฮ้ยข้างในบ้านเรามีนี่หว่าพี่ต้นระวังโดนยิงหลัง
อยู่ให้แล้ว
ตาย
ขอไปปั๊มฆ่าไก่แป๊บนึงไอ้เหี้ยไม่ได้ฆ่าเลยไอ้สัตว์
ตาย
เออไปเลยไปเลยไปเลย
ไหนยิ้มน้อยมานี่
แม่งยิ้มน้อยเล่นแต่กู
โอ้โหโดนเมใจ
ขอฆ่าหน่อยไอ้เหี้ยไม่ได้ฆ่าเลยไอ้สัตว์
เหี้ยข้างกูหมดแล้วนี่มา
พวกเหี้ยนี่แม่ง ดักบ้านเลยไอ้สัตว์พวกลมหมอเนี่ย
โอ้ย
ยังไงวะ
ไอ้ยิ้มน้อยมันแทงกูอย่างเดียวเลยวะ
อุ้ยตังโดนคาดินแข็ง
อ้าวจบแล้วอะไรวะ
แล้ววะ
โอ้โห
เฮ้ย
ตีอย่างมันนะ
รอเลยให้เข้าโมเมนต์ไม่ตาย
Let it go, let my body go. Take our bodies higher.